เมื่อคืนวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ณ เวทีกลางงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการจัดแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเวียดนาม และโชว์สุดยอดอาหารนานาชาติ นายสมศักดิ์ยังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่น กงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ประจำจังหวัดขอนแก่น กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำราชอาณาจักรไทยณขอนแก่น ร่วมกันเปิดโครงการจัดแสดงแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมและอาหารนานาชาติ ภายใต้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานจำนวนมาก ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ มาร่วมรับชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมและอาหารนานาชาติ ทั้งลาว จีน เวียดนาม และไทย นางอนงลักษณ์ภูลสุวรรณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น นำนักศึกษามาออกบูธและปรุงให้ผู้ร่วมงานได้ชิมกันอย่างอร่อย บนเวทีการแสดงยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของชาติต่างๆ สลับให้ผู้นั่งชมได้ตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะการแสดงของนักเรียนจากโรงเรียนเมทนีดลที่แต่งกายด้วยชุดนานาชาติ โดยการนำของดอกเตอร์อรทัยสันติเมทนีดล ผู้อำนวยการโรงเรียนเมทนีดล การแสดงบนเวทีโดยชุดโชว์ต่างๆ สุดอลังการ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การแสดงลีลาประกอบ และการเดินแฟชั่นโชว์ สุดยอดไม่แพ้มืออาชีพ สร้างความประทับใจให้ผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เรียกเสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วบริเวณงาน ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปร รายงาน